บรรยายธรรมคำสอนโดย หลวงพ่อเสวก จันทปัญโญ เรื่อง คุณธรรมห้าประการ และธรรมสอนรูป
ทั้งหมดที่พระเจ้าสอนว่าสังกาโหโตเร็วๆเราจะให้สัจธรรมจำให้ดี และเข้าใจแล้วเราจะรู้จักคำว่าสัจธรรม สัจธรรมอันนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ของสัจจะปัญญา เราก็จะกลายเป็นที่เรียกว่าผู้เข้าถึงซึ่ง กายแก่ คือกายแก่นี่หมายความว่ากายที่เข้าถึงความจริงคือรู้จริง ธาตุทั้งสี่คลี่คลายออกมาเป็นความจริง อย่างเช่น อานุอาเขียนไว้ที่ป้ายนี้ว่าดิน จะเห็นตัวกระทำ คือถ้ามีสติมีปัญญาจะรู้จักคำว่าตัวกระทำของมนุษย์และสัตว์ ที่มีการเคลื่อนไหว ที่เรียกความดีความชั่วสงเคราะห์เป็นตัวกระทำ บางครั้งสงเคราะห์ไปถึงคำว่าสัตว์ แปลว่าไม่รู้อะไรเลย บางครั้งสงเคราะห์มาเป็นมนุษย์แปลว่าพอจะรู้จักบ้าง เขาจะเรียกว่าดิน จะเห็นเป็นตัวกระทำเราดูพฤติกรรมของตัวกระทำที่กำลังห้ำหั่นกันอยู่ในเรื่องของกรรมในปัจจุบันนี้ ก็คงจะมีความเข้าใจ เราใช้ตัวกระทำห้ำหั่นกันนะด้วยเรื่องอะไร ถ้าไม่ใช่ว่าอารมณ์มันเป็นผู้สั่งให้เราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวตัวกระทำขึ้น เช่นอย่างเราไม่พอใจ อารมณ์มันก็ปรุงแต่ง ให้ใจเนี่ย สร้างตัวกระทำลักษณะวาจาขึ้น เช่นด่าเขาว่าเขา หรือไม่นั้นก็ใช้กายไปทำร้ายประหัตประหาร นั่นเราจะเห็นว่าดินน่ะปะปนไปด้วยตัวกระทำ สำหรับคนไม่รู้จักอารมณ์ ท่านถึงบอกว่าดินจะเห็นตัวกระทำ ถ้าสังเกตหรือจิตสังเกตดูดินสักนิดหนึ่ง จะรู้ว่าดินเหล่านั้นน่ะเป็นดินที่อยู่ในธรรมหรือว่าเป็นดินที่อยู่ในกรรม อาจจะเรานำดินของเรามาเดินจงกรมนั่งสมาธิ ฟังธรรมศึกษา เราจะเรียกชื่อว่า เป็นดินที่ประกอบไปด้วยการกระทำ ซึ่งสร้างความเป็นธรรม แต่ถ้าเราเอาดินก้อนนี้เนี่ยไปประหัตประหารไปเบียดเบียนซึ่งกันและกัน จะเป็นตัวกระทำของกรรมปรากฏเป็นลักษณะผู้รับทุกข์ เหมือนปัจจุบันที่มีการรับทุกข์ขึ้นในตัวกระทำทั้งหลาย น้ำถ้าใช้จิตดีๆจะเห็นว่าเป็นพี่เลี้ยง เขาเรียกว่าอารมณ์เนี่ยเหมือนน้ำ ต้นไม้จะดีงอกงามขึ้นมาก็ต้องใช้น้ำดีๆเนี่ยจึงจะเรียกว่าต้นไม้งอกงาม แต่ว่าต้นไม้ต้นนั้นทำไมจึงหมองคล้ำ ในลักษณะที่เรียกว่าน้ำไม่ดี เช่นเราเอาน้ำลงน้ำร้อนอย่างนี้เข้าไปลดเวลา หรือเอาน้ำสกปรกเข้าไปลด ดินต้นไม้ต้นนั้นก็จะได้ชื่อว่าเศร้าหมอง ก็เหมือนกับกายวาจาของเรา ถ้าเราใช้อารมณ์ที่ไม่ดี กายของเราก็จะต้องหมองคล้ำ ด้วยอารมณ์กรรมที่เรียกว่าน้ำจะเห็นเป็นพี่เลี้ยง เพราะนั้นเราต้องคิดถึงคำว่าอารมณ์ที่หล่อเลี้ยงจิต ว่าอารมณ์เหล่านั้นมันหล่อเลี้ยงมีเหตุผลหรือไม่ เป็นธรรมหรือเปล่า หรือจะเป็นกรรมชนิดไหน ถ้าเรามีสติมีสัมปชัญญะต้องสร้างความเข้าใจถึงน้ำที่หล่อเลี้ยงจิต ถ้าเราไม่ตั้งจิตดูน้ำที่เราอาศัย เราก็อาจจะเดินไปตามฐานะน้ำที่เกิดขึ้น ทำน่ะเจอน้ำดีหล่อเลี้ยงจิตก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าเจอน้ำที่ไม่ดีมาหล่อเลี้ยงจิตก็ประหัตประหารหรือทำร้ายกันขึ้น เช่นสังเกตดูสามีภรรยา หรือพ่อแม่มีบุตรธิดาเป็นต้น บางครั้งชื่นอกชื่นใจก็ยิ้มแย้มแจ่มใส บางครั้งก็ประหัตประหารตบตีกันขึ้น นั่นเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับน้ำที่หล่อเลี้ยงที่ไม่มีความเข้าใจในจิต เพราะนั้นเราเป็นบุคคลที่เรียนศึกษาปฏิบัติที่จะกระทำตามต้องรู้จักคำว่า น้ำที่หล่อเลี้ยง หรือว่าน้ำจะเห็นเป็นพี่เลี้ยง ถ้าเราเป็นมนุษย์ที่ฉลาดเราก็ควรจะหาน้ำดีๆใช่ไหม เช่นอย่างพระเจ้าท่านหาน้ำดีๆมาเลี้ยงจิตใจของท่านและทำไมท่านได้ชื่อว่าเป็นน้ำใจที่ดี เมตตาอารีเผื่อแผ่อุดหนุนจุนเจือ ในเพื่อนเกิดเพื่อนตาย มันมีความยึดถือใดๆที่มาประกอบเป็นกายเป็นจิต เพราะถือว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องสลายตัวไปแล้วหรือตายไปแล้วจะมาหวงมาห้ามจะมายึดมาถืออะไร เป็นพี่น้องร่วมในคำว่าเกิดร่วมกันตายร่วมกัน มีอะไรก็ควรจะเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนั่นก็เรียกว่าน้ำใจของผู้มีธรรม ไม่ใช่น้ำใจอัตตามาถือตัวถือตนถือวัดถือวาไปวัดมึงวัดกู เป็นของมึงของกู หรือว่าเป็นสมบัติของกูมันไม่ใช่วิถีทางของบุคคลที่เรียกว่าน้ำใจดี เราจะเห็นตนกระทำ ตนเรากระทำอยู่ในหมวดอะไร เราจะใช้หมวดของอารมณ์เนี่ยไปสู่ทางไหนเช่นหมวดกายหมวดวาจาและก็หมวดจิต มันจะประกอบมาเป็นลักษณะปัญญาที่ใช้ ที่เราเรียกกันว่าปัญญาโลกและปัญญาธรรม ตอนนี้ถ้าเราไม่มีความเข้าใจถึงสิ่งนี้ เราก็อาจจะใช้วิถีทางต่างๆของสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปัญญา เช่นเราคิดว่าเรามีกายเนี่ยดีแล้วมีบ้านดีแล้วมีสมบัติดีแล้วมีเงินดีแล้วมีข้าวกินมีอะไรกินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ดีไปหมด ในความยินดีในความยินดีของอัตตามันทำให้เกิดเป็นกรรมขึ้น ก็เรียกว่าเราไม่รู้ว่าตนกระทำอะไร ตายหรือไม่ตายแก่หรือไม่แก่เจ็บหรือไม่เจ็บเราก็ไม่เคยคิด ตนที่กระทำสู่หมวดของคำว่า ใกล้ชิดเช่นคุณพ่อคุณแม่พี่น้องวงวานศาสนาญาติก็ไม่เคยคิด เราอยู่ในตนอะไรขึ้น เช่นเวลานี้เรามาอยู่ในคำว่า องค์ศาสนาแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ในต้นของใคร อยู่ในการกระทำของใครเราก็ไม่มีความเข้าใจ มันจึงกลายเป็นลักษณะที่เรียกว่าเราไม่เห็นตนกระทำ เช่นเวลานั่งสมาธิไปอย่างนี้แล้วเราไปตบยุงเราไปลุกลี้ลุกลน นี่ก็เรียกว่าเราไม่มีสติรู้จักตน ว่าตนของเรานั้นทำอะไร มันจะกลายเป็นลักษณะตนที่สับสนขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติมีปัญญา รู้เรื่องราวของธรรมแล้วเราจะเห็นว่าตนเราทำอะไร หรือว่าเห็นอะไร เข้าใจอะไร เช่นเราทุกคนเนี่ยมีองค์พระปฏิมากรเนี่ยตั้งอยู่ต่อหน้า เรารู้ไหมว่าท่านเป็นอะไรและเราเป็นอะไร เราควรจะปฏิบัติหรือว่าเราทำตามต่อท่านอย่างไรบ้าง เราก็ไม่ตั้งจิตตั้งใจที่รู้ว่าตนทำอะไรขึ้นมันได้เกิดเป็นสับสน หรือไม่มีความเข้าใจ คือมันไม่เห็นที่เรียกว่ามีปัญญา มีปัญญาแค่กินแค่นอนยอกย้อนอารมณ์ ยึดถือในตนที่เกิดมาในโลกเท่านั้น จึงไม่รู้ว่าหุ่นพระสิทธัตถะที่เราตั้งขึ้นมาเป็นหุ่นจำลอง เช่นเป็นพระอิฐพระปูน พระทองเหลืองทองแดงทองคำอะไรก็แล้วแต่เถอะ เราไม่รู้ว่าหุ่นนี้เนี่ย เขาทำอะไร เราจึงไม่รู้ไม่เข้าใจในคำว่าตนกระทำ ถ้าเรารู้เราเข้าใจเราก็ฉลาดขึ้น ข้อสุดท้ายก็คือแปลว่าไฟ ระวังไฟ ไฟก็แปลว่าอัตตาแห่งความยึด ยึดเข้าไว้นั่นแหละคือไฟ ไฟจึงแปลว่าทุกข์ ยึดสิ่งต่างๆในโลกเป็นกองไฟทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราละกองไฟคือละอัตตามันก็เป็นธรรมจึงเรียกว่าอุตตกรรมขึ้น เช่นเรามีความยินดีกันอยู่ในธรรม ในขณะที่จิตมีความยินดีไฟมันก็ดับ เพราะว่าเป็นธรรมไปแล้ว แต่ในขณะที่จิตของเราไม่มีความยินดีในธรรมเป็นอัตตานั่นแหละจะเป็นไฟที่เผาผลาญทำให้เกิดเป็นความทุกข์ นี่หัวข้อง่ายๆที่หลวงอาเขียนเข้าไว้ ในส่วนนี้ เพื่อจะให้ดูว่าดินน้ำลมไฟเนี่ยเขามีเครื่องหมายจะคลี่คลายอดีตอสงไขยชาติของตนเองอย่างไรบ้าง ไม่ใช่เขียนไว้ให้อ่านเล่นๆและไม่ใช่เขียนไว้ให้เราเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาแต่เขียนให้คิด ในลักษณะจิตที่เข้าถึงดับบัวห้าดอก ถ้าเราเข้าถึงดับบัวห้าดอกเนี่ยเราจะคลี่คลายคำว่าดินน้ำลมไฟเหล่านี้ได้ แค่คำเดียวนี่ก็เหลือกินแล้ว นะ ง่ายจะแปลปรมัตถธรรมให้ฟังสักข้อไว้นะ ที่เขาเรียกว่า โลกุตตรธรรมสมสู่โลกุตตรธรรมเนี่ย แปลให้ฟังนะ สาลิสะเนี่ยยกขึ้นมาก่อนเลย สาลิสะอรหะตังนะที่เราสวดกัน รู้ไหมว่าความหมายเขาหมายถึงอะไรนะเขาหมายถึง โลกุตตรธรรมสมสู่โลกุตตรธรรม สิทธัตถะนำหน้า ความสำเร็จอยู่ข้างหน้า ความสำเร็จตั้งขึ้นแล้ว ที่เรียกว่าโลกุตตรธรรม โลกุตตรธรรมผู้สำเร็จ ทีนี้สิ่งต่างๆที่จะเป็น จะไปเชื่อมโยงกับธรรมสำเร็จ จะต้อง ผ่านคำว่า ลุทะกัสสะ ต้องลุดีลุชั่วออกจากจิต อยู่ในนิมิตของมัชฌิมาธรรมการกระทำ เนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าลิอ่ะ จิตของเรารู้จักสิ่งนี้ดีเรียกว่ารู้จักความสำเร็จ ขององค์ผู้อยู่ใน ธรรมสำเร็จ ที่เรียกว่าโลกุตตรธรรม เราก็เชื่อมโยงมันขึ้นในลักษณะสมสู่ องค์พระพุทธเจ้าได้ชื่อว่า โลกุตตรธรรมสำเร็จ อยู่ชั้นพระนิพพาน เรียกว่าชั้นนิมุตติ ธาตุทั้งสี่ที่อาศัย เรียกว่าจิตสมมุติ จิตอาศัยสมมุติ อยู่กับธาตุบริสุทธิ์ ของพุทธกัสสะ จิตเรารู้จักลดละ หรือปล่อยวางได้ แต่ได้ชื่อว่า ธรรมเชื่อมโยงหรือว่าธรรมสมสู่ รับรอง มัชฌิมาของจิตดวงนั้น การกระทำของธาตุนั้น จึงจะเรียกว่าสาริสะ เข้าสู่คำว่าอรหัตตัง หรือว่า ชั้นอรหันต์หรือว่าชั้นผู้สำเร็จ โลกุตตรธรรม สัทถังนี่ก็แปลว่าโลกุตตรธรรมตั้งขึ้นแล้ว อยู่ที่แก้วสามประการคือกายวาจา และก็จิตของตนเอง แค่นี้เราก็เหลือแล้วเนี่ยนะ เหลือที่เราจะ วิเคราะห์วิจัยจำ เราทุกคนได้ชื่อว่าต้องการมรรคผล เธอบอกว่าชั้นนี้ชั้นอัจฉริยะ ที่จะทำให้เกิดเป็นอริยะ เขาเรียกว่าชั้นปราชญ์ชั้นบัณฑิต พระคำว่าสัทถังเนี่ยจึงแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งของสิ่งต่างๆที่ตนเองจะพึ่งพาอาศัย จะพิจารณาค้นคว้าให้เกิดเป็นความเข้าใจ รวบรวมแล้วอยู่ที่กายวาจา แล้วก็จิตของตนเอง ซึ่งประกอบขึ้นมาในธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้า มีวิญญาณทั้งหลาย เป็นอุปนิสัย จิตมีความเข้าใจก็เรียกว่า ตั้งโลกุตระได้ เรียกว่าตั้งเยี่ยงอย่างองค์พระศาสดาได้นะ เนี่ยเราเตรียมตัวที่จะก่อจะร่างจะสร้าง สัตถังขึ้นแล้ว เพื่อจะให้ให้เป็นรูปเป็นองค์ ชั้นอัจฉริยะหรือชั้นอริยะเนี่ย ชั้นก็อยู่ในเนคขมะรัตนตรัย พื้นฐานเข้ามาดี มาจากคำว่าราศี ที่รู้จักคุณพ่อคุณแม่นะ รู้จักกตัญญูแต่คุณพ่อคุณแม่ รู้จักตอบสนองความดีของคุณพ่อคุณแม่ มาถึงคำว่า รู้จักคุณดีของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ กตัญญูต่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ตอบสนองต่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เขาเรียกว่าตั้งองค์ห้าประการ เพื่อจะบริหารภารกิจภายใน มีเรื่องสัจจะ ที่เราจะต้องแกว่งไกวหรือว่าสลัดทิ้งไป อยู่ในโลกโกรธหลง หูตามีไว้ให้ปรง ให้เราพิจารณา หูอยู่ใกล้ตาอยู่ใกล้หูไม่รู้จักตา ถ้าไม่รู้จักของอุปมา ที่เกิดขึ้นใน ในคำว่าจิต หรือกาย เราก็ต้องตกเป็นขี้ข้าออกไป ก็เรียกว่าตกเป็นขี้ข้าของอารมณ์ เรียกว่าจิตเราฟื้นไม่ขึ้น จิตเราไม่ตื่น เหมือนในคำว่าภาวนาพุทโธไง พุทโธไม่ตื่นขึ้นมาการบริหารจะไม่เกิดเป็นประโยชน์ ถ้าพุทตื่น โธฟื้น ก็คงจะมองเห็นสังโฆโพธิญาณ เรื่องราวขององค์พระรัตนตรัย แต่เสมอพุทโธยังหลับไหล ธัมโมอาธัมโมห่างไกล นี้สังโฆก็ลืมเลือนเลย การปฏิบัติธรรมจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้จักบัญชี รู้จักทำบัญชีโลกทำบัญชีธรรม รู้จักเปิดบัญชีโลกบัญชีธรรมขึ้นมาศึกษา เพื่อจะได้รู้ลักษณะบัญชีโลก มีความทุกข์มีความโศกมีความเศร้า มีเรื่องราวอะไรบ้างที่จะต้องเปิดขึ้นมาอ่าน เปิดขึ้นมาค้นคว้าศึกษา ที่เขาเรียกว่า ให้ให้รู้แจ้งหรือให้เข้าใจ บัญชีธรรม เราก็ต้องพิจารณาทุกเช้าค่ำ เรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่อาศัย ก็เพื่อที่จะให้อยู่ในลักษณะรู้แจ้งหรือเข้าใจ นี่แหละ ผู้ที่อยู่ในนิสัยของการประพฤติปฏิบัติธรรมหรือศึกษาธรรม ต้องมีฉันทะ คือมีความพอใจ มีความเพียร มีมีการตรึกตรองเหตุผล มีความเข้าใจ ในการกระทำหรือตัวกระทำหรืออารมณ์กรรมมัชฌิมาธรรม จึงจะเรียกว่า จิตดี เพราะว่าจิตดีเนี่ยพบของดีพบของดี ก็อยู่กับดีได้ ทำดีได้ อาศัยดีได้ ถ้าจิตไม่ดี ก็อยู่กับดีไม่ได้ ทำดีไม่ได้อาศัยดีไม่ได้ แล้วก็หมุนข้าม คนเราเจอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และตกนรกเกิดเป็นสัตว์เนี่ย เขาเรียกว่ากักขะสิ้นดี เรียกว่าเมินบัญชีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ประกาศอวดศักดา ว่าข้าเป็นมนุษย์ เลิศลอยบริสุทธิ์ โดยการใช้อารมณ์และตัวกระทำเอาอารมณ์เข้าประหัตประหารชิงดีชิงเด่น สร้างเวรสร้างกรรม อวิชชาเข้าครอบงำ ทำร้ายกระทั่งคุณบิดาและมารดา แล้วมันมันอะไรกักขะไหมล่ะ เรามาวัด เรามาไหว้พระพุทธธรรมพระสงฆ์ กลับไปบ้านกลับไปด่าพ่อด่าแม่ติเตียนพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ข่มเหงสิงสาราสัตว์เพื่อนมนุษย์เพื่อนเกิดเพื่อนตาย และการกราบไหว้พระพุทธธรรมพระสงฆ์ได้ประโยชน์อะไร นี่ อยู่ในศาสนาพระพุทธเจ้าไม่ผ่องใส เพราะเราขาดความสนใจ ขาดสาระ ความเป็นจริง กรรมมันจึงได้สิง ได้สิงได้สู่ เราก็ได้ชื่อว่าเป็นศัตรูของความดี คือทำดีไม่ได้ ชอบแต่จะทำชั่วเรื่อยไป ถ้าเกิดขึ้นจากลักษณะที่เรียกว่า ฉันทะไม่มี ความเพียรไม่มี การตรึกตรองพิจารณาเหตุผลไม่มี จิตใจก็ไร้เหตุผล ไร้การศึกษาค้นคว้า เหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในตน จึงกลายเป็นบุคคลที่ ไม่มีเหตุมีผล ในสิ่งที่ตนเองเกิดมา เราจะอับอายขายขี้หน้าทั่วโลกา เกิดเป็นมนุษย์ทั้งทีไม่รู้จักดีที่จะทำ ไม่รู้จักเวรจักกรรม ไม่รู้จักพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เขาจะเรียกว่าสีดำเข้าครอบคลุม เราก็ตกหลุมพราง ตกเหวไปเลย นี่เราเตรียมตัวจ้ะ การปฏิบัติธรรมไม่ได้ชื่อว่าช้างเผือก ช้างเผือกก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเกิด แต่ในช้างที่กำเนิดเกิดขึ้นมาในโลก ถ้าไม่รู้จักทุกข์จักโศกที่ตนเองอาศัย เรียกว่าธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้า วิญญาณทั้งหลาย ก็จะกลายเป็นช้างสีดำ ช้างสีดำเขาจะเรียกว่าช้างอวิชชา ย่อมเป็นไปตามลักษณะคุณธรรมที่กล่าวไว้ ว่าสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม คนที่เป็นไปตามกรรมจะเลือกกรรมที่เกิดได้เลย มีมนุษย์ชาติคนไหนที่เลือกเกิดได้ ในเมื่อยังปล่อยจิตให้เป็นไปตามเวรกรรม ไม่รู้จักเวรจักกรรม เขาจะเรียกว่า ช้างดำเลือกทางเกิดไม่ได้ ช้างเผือกก็เลือกทางเกิดได้ อย่างพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้นำของเรา เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ชี้ผู้ให้ทาง ให้เยี่ยงอย่าง ท่านเลือกของท่านได้ ท่านอยู่ดี และท่านก็ไปดี อาจจะเรียกท่านว่าองค์สุขโตมา เรารู้เหตุผลข้อนี้แล้วเนี่ย เอาสิ เราจะเลือกเกิดยังไง เราก็เลือกซะเลย หรือเราจะไม่เลือกเกิดเลยก็ได้ มันจู้จี้จุกจิกเกินไปนัก มันลำบากใจลำบากกายนักก็ปล่อยมันไปตามเวรตามกรรมไปเลย เหมือนกับเราขี้เกียจที่จะพายเรือ ขึ้นน้ำมันลำบาก ในการที่จะพัดซ้ายพัดขวา โต้กระแสน้ำลูกคลื่นต่างๆก็ปล่อยให้เรือมันไหลไปเลยหมดเรื่องหมดราวไป แล้วแต่ว่ามันจะไปชนไปทิ่มไปแทงไปล้มไปคว่ำตรงไหน คือถ้าเห็นว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันลำบากนะครับ มันจู้จี้จุกจิกมันลำบากกายลำบากใจนะ จะกินจะนอน จะพักผ่อนอะไรก็ ลำบากเหลือเกิน นะถ้าเราเห็นว่าการปฏิบัติธรรมมันเป็นเรื่องลำบาก มันเป็นเรื่องความทุกข์ เราก็ไปหาสุข ตามเยี่ยงอย่างของเรา บ้านก็ไม่อยู่อู่ก็มีนอน ก็หมดจบกันไป แต่เราก็ต้องเป็นช้างสีดำต่อไป ไม่ต้องไปคิดอะไรกันมาก เราบอกความหมายเลยว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยเหมือนเหมือนช้างทั้งเผือก คือคนที่เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศึกษาอบรมบ่มนิสัยศีลธรรม ประจำกายประจำจิตเนี่ยเขาเรียกว่า ช้างเผือก แต่ในคนที่ไม่สนใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่สนใจการอบรมศีลธรรมให้แก่กายแก่จิต เขาจะเรียกว่าช้างเผือก ช้างเผือกก็คือช้างสีอ่าช้างดำ ไม่ใช่ช้างเผือก ช้างสีดำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นแล้วก็มีข้อยุติ กรรมเราทำได้ เราไม่ทำกรรมก็ได้ เขามีสิ่งที่ให้ทำ แต่เราพร้อมที่จะทำไหม เพราะว่าการทำกรรมเนี่ยมันทำไปตามอารมณ์ คนที่จะไม่ทำกรรมเนี่ยมันต้องหมดอารมณ์ ต้องฝืนอารมณ์ ต้องละอารมณ์ เขาก็มีทางข้อขึ้นมีทางมีทางขึ้นทางลง มีเที่ยง ก็ต้องมีไม่เที่ยง แล้วจึงเรียกว่ามีโลกก็ต้องมีธรรม